นี่คือความจริงของชีวิตหลังความตาย 1. ลูกเมียญาติพี่น้องจะร้องไห้ไม่เกิน1 ชั่วโมง จากนั้นเขาจะร่วมกันวางแผนเผาเราตามความเชื่อ 2. อีก1 ชั่วโมงต่อมา เขาจะคุยกันเรื่องของคุณ แล้วเริ่มมีเหล้ามีอาหาร เข้ามาร่วมผสมการสนทนา 3. ญาติและเพื่อนของคุณก็จะโทรหาแสดงความเสียใจ บ้างก็โทรบอกว่าไม่ว่าง ไม่สามารถมาร่วมงานได้ 4. โทรศัพท์ของคุณอาจดังขึ้นบ้าง จากคนที่ไม่รู้ว่าคุณตายแล้ว 5. หลังจากเผาศพคุณแล้ว ทุกคนต่างแยกย้ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 6. หลังจากเผาศพแล้ว ลูกๆที่เราห่วงนักหนาก็แยกย้ายกันทำมาหากินต่อ เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด 7. ที่ทำงานของคุณก็รับคนใหม่เข้าทำงานแทนคุณ ไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ 8. รถบนถนน ร้านค้าก็ยังเปิดปกติได้ แม้ไม่มีเราเป็นลูกค้า 9. ไม่เกิน 6 เดือน คู่รักคู่ชีวิตก็ยิ้มหัวเราะกับโลกโซเชียลได้เป็นปกติ 10. ครบ100 วันหรือขวบปี เขาอาจร่วมกันทำบุญระลึกถึงคุณบ้าง แล้วจากนั้นคุณก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของทุกคน นี่แหละบริบทของหนึ่งชีวิต